I'll be as strong as the mountain, or weak as the willow tree. Any way you want me, well, that's how I will be.
เพิ่มความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิต Sony Super FH.
ฮานาก้ากรอบเพลินเกินห้ามใจ
This is my beautiful day. But when you say, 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 say that you love me. Oh my.
หัวเราะกับด้านเบาๆของชีวิต กับ Go Light Beer
เทศกาลของขวัญที่โรบินสันทุกสาขา ซื้อครบ 3,000 บาท รับฟรีนาฬิกาแฟชั่นมีให้เลือกทั้งชายและหญิงกว่า 20 แบบ ซื้อครบ 10,000 บาท รับฟรีนาฬิกาชุดคลาสสิกปรับเปลี่ยนสายได้ถึง 5 แบบในกล่องของขวัญ เก็บเวลาดีๆ กับการจับจ่ายอย่างมีสุขที่โรบินสันทุกสาขา วันนี้ถึง 2 มกราคม 2534
ทุกชีวิตดำรงอยู่ได้ ด้วยการพึ่งพากันและกัน ทำลายสิ่งหนึ่ง ก็เท่ากับเริ่มต้นทำลายสิ่งที่เหลือ เบิร์ดและฟูจิ อยากให้เราช่วยกันรักษาทุกชีวิตไว้ เพราะชีวิตหนึ่ง มีความหมายกับอีกชีวิตหนึ่งเสมอ
เพราะรู้ว่ายิ่งใกล้ยิ่งประทับใจ กล้องฟูจิเบิร์ดเลยเพิ่มเลนส์ tele ให้ขยับเข้าใกล้ได้ง่ายๆ กล้องฟูจิเบิร์ดมีให้มากกว่าในราคาแค่เนี้ย
อย่างเงี้ย มันได้ อย่างนั้นไม่ผิดอ่ะ
ไม่รู้สิ
นึกไม่ออก
ฝันว่าเจองูเจออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะได้คู่ใช่ไหม
อยากจะบินไปแล้ว
อยู่นี่
เปลี่ยนช่องอะ
นี่จากของขวัญวันรับปริญญาที่คุณตาฝากไว้ให้ลูก
นี่ค่ะสมุดบัญชีเงินฝากประจำเล่มใหม่
ธนาคารนครหลวงไทยเชื่อถือได้จริงๆค่ะ
ธนาคารนครหลวงไทยธนาคารในพระบรมราชูปถัมภ์
ผู้ชายผู้ชาย มีศิลปะทุกลมหายใจเชียว ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นผู้ชายมารีเนอร์
เคอร์โทสโดยมารีเนอร์ศิลปะแห่งชุดชั้นในชายของฝรั่งเศส
เสน่ห์คงอยู่ที่ ผมสวย แบบนี้ น้อยคนจะปฏิเสธ น่าหลงไหล เพื่อผมสวยสมบูรณ์แบบแฟซ่าเอ็กซ์ตร้าไมล์และครีมนวดผม
รู้นะ คิดอะไรอยู่
เอสแฟร์ประดิษฐกรรมเพื่อสุนทรียภาพ
ในระหว่างวันอาหารเครื่องดื่มหรือบุหรี่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดกลิ่นปากได้ผมจึงพกคลอเรต คลอเรตช่วยให้ลมหายใจสดชื่นอยู่เสมอ พกคลอเรตสิครับ
คลอเรตมีให้เลือกถึง3แบบ
นี่เอานี่แฟนใครโอ้ก่อนนี่น่ารักนะพบกับผีดีๆสักตัวในไอคุณผีเสา29 นี้สันติสุขกินตลาขจรศักดิ์ปัญญาและเด็กชายตูมตามนำแสดงเอเทนและอีกหลายโรงเครือไฟสตาร์ไอคุณผีผีดีๆที่มีแลคโตบาซิลัสปีใหม่นี้พบกันที่หน้าโรงนะ
จากอีกด้านของกาลเวลา นิสสันเซฟิโรลีลาแห่งอนาคต
ขอลูกกินปลาหมึกแท้บ้างได้ไหม
เอ๊ะอะไรนั่นปลาหมึกเต่าทอง ขอสักคำสิคุณแบ่งสักนิดจะเป็นไร
อร่อยถูกใจปลาหมึกแท้เต่าทอง
แล้วเธอว่าไง นั่นไงหนุ่มไฟแรงกับจอห์นนี่เรฟ
Johnnie Walker Red Label ให้รสชาติตามแบบฉบับ Johnnie Walker Johnnie Walker Red และคุณไฟแรงแดงพอๆกัน
คุณเคยมาที่อุทยานญี่ปุ่นคินคากุหรือยังคะ
คินคากุ อุทยานอาหารญี่ปุ่นตามตำรับศิลปะญี่ปุ่นที่ลึกซึ้ง อร่อยระดับพิเศษเพื่อคุณและครอบครัว คินคากุต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ท่ามกลางบรรยากาศคลาสสิกแบบญี่ปุ่น พร้อมสโมสรสุขภาพ ความประทับใจที่คุณจะไม่มีวันลืม คินคากุ อุทยานญี่ปุ่น
ฟังครูมัมมี่นี่นะมันมีภาพ
สร้างบรรยากาศแห่งความสุขด้วยน้ำหอมปรับอากาศ by Fresh Dry Spray
สู่ยุคไทเทเนียม ธาตุแท้ที่แข็งแกร่งลื่นฝุ่น หัวเทปไทเทเนียม หัวใจของเครื่องเล่นวิดีโอเทป ยืดอายุการเล่นได้นาน ให้ภาพที่คมชัดเล่นภาพได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก หัวเทปไทเทเนียม เอกลักษณ์ของชาร์ป
Levi's.
คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เพียงจิบแรกของ VO ก็เพียงพอที่จะพาคุณหวนกลับไปสู่ที่มาของรสชาติ VO วิสกี้ไทยสไตล์สกอตยิ่งนาน ยิ่งนุ่ม
ด้วยเนื้อละเอียดเป็นพิเศษ ฟิล์มสีอักฟาจึงจับภาพได้อย่างหมดจด คมจัดสมจริงในทุกสีสันและทุกอารมณ์ แล้วอะไรล่ะ จะหลุดรอดไปได้ อักฟาจากเยอรมนี ฟิล์มสีสดใสที่ไม่ยอมผิดพลาด
Oh, what a happy
Feeling. What a wonderful feeling. Yes, I'm getting this good feeling. Feeling my arrow.
ความรู้สึกดีๆในชีวิตเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ดีในตัวคุณ
Feeling my arrow.
แอโร่เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ
รีบไปไหน
มาพอดี เอามาอีกเอามาอีก
ตามสบายเดี๋ยวผมจ่ายเอง ดื่ม
ดื่ม นมมะลินี่สดยกกล่องจริงๆ
นมมะลิสิเพื่อสดยกกล่อง
ไปบ้านผม
แม่เราไม่ให้กินของคนแปลกหน้าหรอก อร่อยนะ อ่ะก็ได้ ไวไวหมูสับ อร่อยถูกใจไวหมูสับ
ไวไวหมูสับอร่อยถูกใจ
หวานใจสละไซเดอร์
แอปเปิลผลนี้ดูสดใสด้วยน้ำใต้ผิวเช่นเดียวกับผิวคุณ หากน้ำแห้งระเหยไปอะไรจะเกิดขึ้น แต่ Oil of Ulan Moisture Protection Cream ครีมสูตรใหม่ปกป้องผิวหน้าได้นานกว่าเพียงลูบไล้วันละ2 ครั้งทุกเช้าเย็น Moisture Protection Cream จะซึมซาบความชุ่มชื่นสู่ใต้ผิวอย่างรวดเร็วดุจน้ำหล่อเลี้ยงผิว
ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ
Oil of Ulan Moisture Protection Cream เคล็ดลับใหม่เพื่อผิวหน้าเนียนใสต่างไปจนคุณมองเห็นได้
หากจะมอบของขวัญกับใครสักคน คุณคงอยากให้ของขวัญที่ล้ำค่าและเป็นตัวแทนความรู้สึกของคุณได้ตลอดไป ครอสของขวัญที่เลือกสรรจากใจ
ฝนจะตกฟ้าจะร้องท้องจะเสียห้ามกันไม่ได้แต่อาการท้องเสียบรรเทาได้ด้วยเอลโดฟอร์ม เอลโดฟอร์มมีตัวยา tannic acid และยีสต์บรรเทาอาการท้องเสีย
ยุคใหม่ ยุคแม็ก KR 150 Turbo Max เอกสิทธิ์แห่งความเฉียบ
KR Turbo Max
ในโลกธุรกิจทุกเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงความเป็นต่อหรือตกเป็นรอง ทุกเช้าอ่านผู้จัดการรายวันให้คุณเป็นต่อวันต่อวัน
หนังเรื่องนี้ต้องชื่อพยางค์เดียวอย่างนี้มันถึงจะสะใจ เพราะมันทั้งท้าโลก เย้ยโลก ไม่แยแสโลก แต่แปลกแท้ๆยึดแบบนี้โลกอาจจะสรรเสริญแล้วก็อยากให้ทำเร็วๆยึดวันนี้ Apex ยึด
มันก็ไม่แน่ใครๆก็อยากชนะ 50-50 เหมือนลูกกลมๆนี่แหละ
เหรียญทองใครล่ะไม่อยากได้
ซ้อมมาทั้งปีไม่หวังได้ไงครับ
โอวัลตินขอสนับสนุนความหวังเยาวชนในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 7 ที่ตรัง โอวัลตินบำรุงนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
คุณเคยมาที่อุทยานญี่ปุ่นคินคากุหรือยังคะ
คินคากุ อุทยานอาหารญี่ปุ่นตามตำรับศิลปะญี่ปุ่นที่ลึกซึ้ง อร่อยระดับพิเศษเพื่อคุณและครอบครัว คินคากุต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ท่ามกลางบรรยากาศคลาสสิกแบบญี่ปุ่น พร้อมสโมสรสุขภาพ ความประทับใจที่คุณจะไม่มีวันลืม คินคากุ อุทยานญี่ปุ่น
ความชุ่มชื่นที่แตกต่าง ใหม่บิโอเรครีมอาบน้ำ อ่อนละมุน เพราะมี MAP ที่เป็นกลาง ไร้ด่าง คงความชุ่มชื่นผิว บิโอเรครีมอาบน้ำ อ่อนละมุน ชุ่มชื่นผิวสวย บิโอเรครีมอาบน้ำ
เอสแฟร์ประดิษฐกรรมเพื่อสุนทรียภาพ
อย่าให้ใครสบประมาทคุณนะว่าคุณยังไม่ได้ดู แต่จงให้เขาให้เกียรติคุณ โดยถามคุณว่าคุณดูกี่ครั้งแล้ว วิญญาณ ความรัก ความรู้สึกหยุดไม่ได้แล้วฉายทะลุปีใหม่ เลยปีใหม่ วันนี้ Apex
ครับเยอะไปหมดเลยช่วงนี้แต่ถ้าจะให้ดีตอนมืดๆแล้วก็ต้องนี่สิซื้อพิมพ์สีโกดักโก1ม้วนเพิ่มเงิน40 บาทและโกดักบุ๊กไลท์ได้ทันทีหมดเขต28 กุมภาพันธ์ศกหน้า
คุณว่าต้องใช้ถั่วเหลืองมากแค่ไหนครับ ไก่ถึงจะอร่อย
เอ๊ะนึกไม่ออก
ต้องใช้ถั่วเหลืองด้วยเหรอคะ
บอกได้ไง สูตรใครก็สูตรใครสิ
สำหรับซอสปรุงรสตราภูเขาทอง จะเหยาะมากเหยาะน้อยก็อร่อยได้รสชาติ
ปิดประชุมกับฝ่ายบัญชีแจกโบนัสพนักงาน3 เดือน ฉลองโบนัสตัวเอง พี่จิตราจองตัวไปฉลองปีใหม่ที่บ้าน โธ่ จินาก็จัดงานปีใหม่คืนเดียวกัน ตัดสินใจไปฉลองปีใหม่ที่สมุย <laughs> คนเดียว
เรมี่มาแตง XO คอนยักแห่งความสำเร็จของคุณ
ฮานากา
ฮานาก้ากรอบเพลินเกินห้ามใจ
เร็วสิคะพ่อ
รู้แล้วนะ ใจร้อนไปได้ เลือกดีหรือเปล่าล่ะ <laughs> ของแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนกันได้บ่อยๆนะ
รู้แล้วค่ะเพื่อนยังบอกไว้ใจได้
เชื่อได้เหรอ แล้วเชื่อมือพ่อไหม
เพราะการเลือกยังมีเหตุผลคือการเริ่มต้นที่ดีนิสสันซันนี่รถที่ไว้ใจได้
แม่เราไม่ให้กินของคนแปลกหน้าหรอก อร่อยนะ อ่ะก็ได้ ไวไวหมูสับ อร่อยถูกใจไวหมูสับ
ไวไวหมูสับอร่อยถูกใจ
มันได้ เวลา 4 ชั่วโมง
นี่จากของขวัญวันรับปริญญาที่คุณตาฝากไว้ให้ลูก
นี่ค่ะสมุดบัญชีเงินฝากประจำเล่มใหม่ ธนาคารนครหลวงไทยเชื่อถือได้จริงๆค่ะ
ธนาคารนครหลวงไทยธนาคารในพระบรมราชูปถัมภ์
ผู้ชายผู้ชาย มีศิลปะทุกลมหายใจเชียว ไม่บอกก็รู้ ว่าเป็นผู้ชายมารีนา
เคอร์โทสโดยมารีเนอร์ศิลปะแห่งชุดชั้นในชายของฝรั่งเศส
พระเอกของเราก็มา พระเอกของเราก็มาดิ ไม่เคยทิ้งมานุ่มๆเลย
เอ๊ะรู้จักเขาด้วยเหรอ
ก็นานพอที่จะรู้ว่าเวลาเขาเอาจริงเอาจังอะไรขึ้นมา ก็ไฟเราดีๆนี่เองเหมือนที่เขาโฆษณาเฮเนซี่มั้งถึงเย็นแค่ไหนแต่ก็ยังมีไฟอยู่
แล้วพวกคุณล่ะได้ครึ่งเขาหรือเปล่า
ลูกไม้เนี่ยมักจะหล่นไม่ไกลต้นนะ
ไงมากันนานแล้วเหรอ
อ้าวสวัสดีครับพ่อ
เฮเนซี่ VSOP น้ำกับน้ำแข็ง
มีปัญหาเรื่องผมเหรอคะ ก็บอกแล้วไงคะไม่ควรข้ามขั้นตอนผมอาจจะแข็งได้ สำคัญจริงๆนะคะครีมนวดผมเนี่ยลองนวดผมด้วยซันซิลครีมโปรตีนนวดผมเป็นประจำดูสิคะ ผมจะนุ่มสวยขึ้นมากจัดทรงก็ง่าย แหมเรื่องผมไม่เชื่อช่างผมแล้วจะไปเชื่อใครล่ะคะ
ซันซิลครีมโปรตีนนวดผมขั้นตอนสำคัญสู่ผมนุ่มสวย
ผิวนุ่มอ่อนเยาว์เช่นนี้ด้วยจอห์นสันเบบี้โลชั่น
ดูสิเปียกหมดเลยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกลูก
เมื่อมีอาการหวัดทาวิกส์วาโปรับ ที่หน้าอก ที่คอ ที่หลัง เพื่อบรรเทาหวัดคัดจมูกและคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออันเนื่องจากหวัดวิกส์วาโปรับอบอุ่นกายคลายหวัด
You're the top. You're a lazy Sunday. You're the top. You're a lunch on Monday. You're a blue chip star, but what it's got to close. You're the perfect deal. You're a Vietnamese meal. You're just sublime. You're a four. You're a firstborn son. You're the source, babe of all my fun. I'm just the ice, the drink that's nice you've got. So if baby I'm the bottom, you're the top.
ชีวัสเรโกชีวิตที่รู้กัน
มัมมี่นะมันมีภาพ
สร้างบรรยากาศแห่งความสุขด้วยน้ำหอมปรับอากาศ by Fresh Dry Spray
ด้วยเนื้อละเอียดเป็นพิเศษ ฟิล์มสีอักฟาจึงจับภาพได้อย่างหมดจดคมจัดสมจริงในทุกสีสันและทุกอารมณ์แล้วอะไรล่ะจะหลุดรอดไปได้อักฟาจากเยอรมนีฟิล์มสีสดใสที่ไม่ยอมผิดพลาด
ยำยำต้มยำรสกุ้งจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น
ยำยำ
ไซเดอร์ช่ำช่ำชื่นใจหวานใจไซเดอร์ไซ เดอร์
หวานใจสละไซเดอร์
ลลิตาปัญโยภาสกับพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงเต็มใจบ้าและนำขบวนคนเต็มใจบ้าด้วยกันนี่เป็นเรื่องจริงคุณเชื่อไหมจงเชื่อเถิดเพราะถ้าไม่เชื่อคุณก็ไม่บ้าสิคุณก็ไม่นุกสินุกวันนี้เอเพ็กซ์นุก
กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เทคโนโลยีที่ให้ภาพและสีนุ่มนวลสบายตา โทรทัศน์สีซัมซุง 14 นิ้ว มิติใหม่แห่งรูปทรงที่ล้ำหน้าท้ากาลเวลา ครบพร้อมคุณพิเศษเช่นนี้ โทรทัศน์สี 14 นิ้วจากซัมซุง
คุณรู้ไหมว่ารถคันไหนมี6เกียร์ มีหม้อน้ำ มีล้อแม็ก และยังประหยัดน้ำมัน คาวาซากิ สปอร์ตพันธุ์แท้ของลูกผู้ชายพันธุ์แท้
นี่อ้าวนี่แฟนใครโอ้ก่อนนี่น่ารักนะอ่ะพบกับผีดีๆสักตัวในไอคุณผีเสาร์29 นี้สันติสุขกินตลาขจรศักดิ์ปัญญาและเด็กชายตูมตามนำแสดงเอเทนและอีกหลายโรงเครือไฟสตาร์ไอคุณผีผีดีๆที่มีแลคโตบาซิลัสปีใหม่นี้พบกันที่หน้าโรงนะ
ครับเยอะไปหมดเลยช่วงนี้แต่ถ้าจะให้ดีตอนมืดๆแล้วก็ต้องนี่สิซื้อพิมพ์สีโกดักโก1ม้วนเพิ่มเงิน40 บาทและโกดักบุ๊กไลท์ได้ทันทีหมดเขต28 กุมภาพันธ์ศกหน้า
ฝนจะตกฟ้าจะร้องท้องจะเสียห้ามกันไม่ได้แต่อาการท้องเสียบรรเทาได้ด้วยเอลโดฟอร์ม เอลโดฟอร์มมีตัวยา tannic acid และยีสต์บรรเทาอาการท้องเสีย
คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามเพียงจิบแรกของ VO ก็เพียงพอที่จะพาคุณหวนกลับไปสู่ที่มาของรสชาติ VO วิสกี้ไทยสไตล์สกอตยิ่งนานยิ่งนุ่ม
แล้วฉันก็พบความนุ่มนวลที่เหมาะกับฉันให้สัมผัสมีชีวิตชีวา
เมื่อพิมพ์จะใช้แชมพูผสมครีมนวดผม พิมพ์ใช้แต่ Sunsilk Styling มีวิตามิน E ด้วย ปริมาณแชมพูและครีมนวดผมก็ผสมกันพอดี เหมาะกับผมของพิมพ์เลย
ความนุ่มนวลที่ฉันพอใจความสวยเงางามในความหมาย
ผมนุ่มสวยเงางาม Sunsilk Styling แชมพูผสมครีมนวดผมใหม่